จ้าพ้อกับช่องสาวหมวยพาลุยจ้ามื้อนี้พามาเลาะเบิ่งอันมันแซงว่าจ้าบ่รู้ว่าจะมีบ่แต่เห็นหอยเพิ่นก้นจ้าว่าจะมาเล็มขี้เก่าเพิ่นจ้าท่านใดเข้ามาชมคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวหมวยพาลุยเนี่ยละจ้ามาจ้ามาเนี่ยจ้ามาลุ้นมันนำกันจ้า นะจ้า หัวหัวน้อยๆจ้าลองเล็มขี้เก่าเพิ่น หัวน้อยๆ นะจ้า หัวนี่งามอยู่เด้จ้า งามอยู่จ้า พันหัวกลมจ้าพันเนี่ย นะจ้าติ้งหลายอยู่ด้าจ้า แม่นติ้งมันเลยจ้าเนี่ยนี่ก็แม่นนะจ้า เขาก้นขี้เก้าเขาได้อจ้า ก้นห้อยที่เขาก้นแล้ว ดินก็จะก้นง่ายจ้าเขาว่า ก้นห้อยเก้าเขาจ้า โอ้ เบิ่งหัวนี่จ้า โอ้ โอ้ ดินก้นง่ายแน่จ้าเขาว่ามันเป็นห้อยที่เขาก้นแล้วเขามาก้นซ้ำอีกจ้ะ เนี่ยจ้าเกิดในน้ำต้นหักต้นไม้โอ้โหเนี่ย มันนี่แตก มันเกิดน้ำหักไหม นะจ้า ขี้เก้าเพิ่นจ้ะ เพราะให้ได้ขุดอยู่จ้ะ หัวไม่ใหญ่ปานใดจ้ะแต่หัวงามนะจ้ะเป็นพันหัวกลมๆ หัวกลมๆนะจ้า ดินเหนียวจ้ะ เป็นป้านมันแสงเบิดจ้ะเบิ่งจ้ะ ก้นๆไปเบิดเลยจ้ะ นี่มาเล็มเอาอันขี้เก้าเขาจ้ะ แต่ว่าตรงนี้น้ำพึ่งบกมันยังเป็นดินเหนียวๆอยู่นะจ้ะ พี่น้องเพิ่นก็มาก้นคือกันนะจ้ะ เพิ่นก็มาเล็มขี้เก้าคือกัน หัวซ้ำนี้ได้จ้ะหัวบ่ค่อยใหญ่ หัวบ่ค่อยใหญ่หลายนะจ้ะ อันนี้ก็แม่นมัน ทับแตกไปเลยจ้ะหัวนึง นะจ้ะ ดินมันเหนียวจ้ะจะขุดยากเนี่ย นี่ค่ะ หัวงามอยู่ อืมก็ได้จ้ะมีซับไปละ มีหัวน้อย เห็นแล้วจ้า แต่หัวบ่ค่อยใหญ่นะจ้ะ แต่ก็พอได้ทายจ้ะ มันยากนิดนึง อืม นี่จ้าต้นมัน มีหลายติ่งอยู่เด้จ้า เดี๋ยวค่อยๆเสาะไปเบิ่งน้ำกันนะจ้า นี่จ้าเห็นหัวมันแล้ว ดินเหนียวมันจะขุดยากแน่ หัวประมาณนี้นะจ๊ะยังมีอีกจ้ะจ้ะ หัวพอดีต้ม มึงจ้ามึงหัวนี่จ้า อยู่ตรงอันไม้ตรงกลางไม้พอดีจ้าอาจจะเป็นหัวแตกแน่นะจ้าเพราะว่ามันนั่น อยู่กลางไม้จ้า มันแซงกับหากไม้นี่มักกันยังกัน มักยังตายจ้ะเข้ากันหะซัน ดินก็เหนียวได้จ้า อืม อืมหักจ้ะ เอายากกว่าสัน ดินเหนียวเหนียวจ้ะ ดินเหนียวอะไรก็เอายาก จ้ะนี่อีกหัวหนึ่งแล้วจ้ะ มันไม่เห็นเลยเนี่ย แล้วมันเป็นดินเหนียว อืม นี่จ้ะ นะจ้ะอันนี้ต้นมันจ้ะแล้วก็เป็นติ่งออกแบบนี้นะจ้ะ มีสองอันหัวนะจ้ะเนี่ย เหนียวเหนียว หัวประมาณนี้นะจ้าหัวบ่ใหญ่หลาย อันนี้หัว <laughs> หัวแดงๆเลยจ้าหัวสีเดียวกับดิน นี่น้ำพึ่งบก น้ำยังดินเหนียวๆ <laughs> โอ้งามเลยค่ะ โอ้อันนี้แม่นปะเนี่ย นี่ก็น่าจะแม่นนะจ้ะหนึ่งสองสามเนี่ยจ้ะ หัวประมาณนี้นะจ้ะ <laughs> หัวน้อยเนาะจ้ะ นี่จ้ะหัวนี่หัวใหญ่อยู่จ้ะ อืมมีตั้งหลายหัวจ้ะ หัวนี้จ้ะอยู่หากใหม่ <laughs> นะจ้าผลงานเฮาจ้า หัวใหญ่จ้ะ นี่ก็ ได้หัวใหญ่หัวน้อยเนาะจ้ะนะจ้ะ เฮาก็พอได้ต้มเนาะจ้าต้มก็ได้หนึ่งก็ได้จ้าแต่แถวบ้านสาวหมวยจะมักหนึ่งเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็จะฝากไว้ซ้ำนี่สวัสดีจ้า